นั่นน่ะ
ไคโบไคโบ
เอาแล้วนะหนึ่งสองสาม
ครับผม
พร้อมยังนั่นน่ะ TikToker
ครับ
ไปอ้าวพี่กอล์ฟวันนี้ได้มาเดินดูแล้วเป็นยังไงบ้างกับงานมองกลางลูก
ไปไหน
มอง
ไปไหน
เฮ้ยก่อนเรามาร่วม
กลาง
อย่าเพิ่งลงบันไดเลื่อน
งานเออร่วมงานอยู่
โอเคโอเคโอเค
อย่ามีพิรุธ
อ๋อครับครับ
อ่ะมองกลาง
ครับผม
งานมีอะไรบ้างวันงานวันนี้
ในงานมีอะไรบ้างอะครับนี่เลยครับ
Central Summer Fest
Made by Legacy ครับผมชิลมากเลยเมื่อกี้มีพี่ผู้บริหารชวนเล่นเกม
อ่า
เออชอบอะไรที่สุดในงานชอบอะไรที่สุดในงาน
ชอบความเป็นแบบ เป็นตลาดที่อยู่ใน indoor แล้วก็มีเป็นตลาดแฟชั่นที่ค่อนข้างแบบมีความวินเทจแล้วก็เป็นคนเก๋ๆแต่งตัวอะไรเงี้ยครับก็เออน่าสนุกดีเราสายแฟชั่นชอบแต่งตัวอะไรอย่างงี้ก็เลย
ค่ะ
มาร่วมงานด้วยครับ ครับเขาจ้างมาครับ
จริงๆมันเป็นงานเกี่ยวกับอะไรอ่ะ
อะไรนะครับ
จริงๆมันเป็นงานเกี่ยวกับอะไรที่เราเดิน
มันเป็นเหมือนตลาดจริงๆ ปกติเขาจะมีแบบพวกงาน outdoor ด้วยแต่ว่าคราวเนี้ยเขามาจัดเป็น indoor แล้วก็มีเป็นตลาดเหมือนแบบขายของวินเทจอะไรพวกเนี้ยแว่นหรือพวกแบบเสื้อผ้าลายแบบลายแบบ
โอ้
ลายแบบ ลาย
ดอกไม
ลายเลยนะ
้
เออเนี่ย
เดซี่เดซี่
ลายเดซี่เออเดซี่แล้วเป็นลาย summer อะไรเงี้ย
อ่า
นี่ใส่มาจากบ้านเนี่ยอยู่บ้าน
จริงปะเนี่ย
เออใส่ในบ้านเหยียบมาอย่างนี้เลย
จริงๆงานมันเป็นวินเทจแต่เราเป็นคนที่แบบว่า gadget ตลอดเวลามันไปด้วยกันได้มะ
ครับ ก็แต่งแฟชั่นนะครับถ้าแต่งแฟชั่นคือเขาไม่ได้บอกว่าวินเทจทั้งหมดมันอาจจะเป็น summer หรือเขาบอกว่าวันนี้แต่งตัวแนวแนวแบบเหมือนไป music festival อะไรเงี้ยพวกแบบ Wonderfruit หรืออะไรเงี้ยแต่งตัวแนวแนวนี้มาได้อะไรเงี้ยครับ
เห็นแล้วอยากได้อะไรกลับบ้านมั่ง
เป็นแนวแนวใช่ ก็เดินดูหลายอย่างครับแต่ว่าช่วงนี้ตังค์ยังไม่ค่อยมีฮะ
เออทำบ้านหมดเหรอ
ครับใช่ครับหมดกับบ้านครับบานปลายครับ
บ้านตอนนี้คือยังไม่จบเหรอคะพี่ออฟพี่ก๊อฟ
ยังประมาณปลายปีครับปลายปีครับ
มันมีติดปัญหาอะไรบ้างคะการทำบ้านเจอปัญหาอะไรบ้าง
เอ อไม่ได้ติดอะไรคือมันค่อนข้างตามไทม์ไลน์นะครับ ตอนนี้ก็ติดตรงที่มีสปอนเซอร์ลูกค้าเข้ามาเยอะมาก
<laughs>
แล้วเราต้องวางว่า จะโปรโมทช่วงไหนแต่ว่าของทุกอย่างที่อยู่ในบ้านก็คือเป็นสิ่งที่เราใช้หมดเลยอะไรเงี้ยครับใช่
เออ เออ
ครับ
ก็
ไม่มีเลยครับไม่มีเลยเพราะว่า จะบอกทุกคนทางบ้านว่าเวลาทำบ้านน่ะอาจจะต้องจ้าง PM ที่เรียกว่า Project Manager มาดูเป็นคนกลางให้คือก็ถึงไม่มีปัญหาเพราะว่ามีคนที่มี know how รู้เรื่องบ้านแล้วเขาก็คุม ผู้รับเหมา
เออ
ดูแลผู้รับเหมาอีกทีหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วก็ผู้รับเหมาของก๊อฟจะมาจากคนที่เคยทำให้กับบริษัทออกแบบบ้านก๊อฟอยู่แล้วเขาเหมือนเคยทำมาด้วยกันก็เลยแบบค่อนข้างแบบคุ้นเคยแล้วก็ไม่มีการหนีอะไรเงี้ยครับ
เออ
แสดงว่าบ้านหลังนี้เอาอยู่ใช่ไหมไม่มีปัญหาอะไรเลย
ใช่ ยังไม่มีมีที่ก๊อฟแบบเลือกของที่สปอนเซอร์ช้าครับ
อ๋ออ๋อแต่ว่าสปอนเซอร์เข้าเยอะอะดิ
แบบ อะไรแบบเต็มเลยครับก็เลยแบบว่าต้องใช้เวลาเลือกนิดนึงเพราะว่าอยากแบบเลือกสิ่งที่ใช้จริง ๆ ด้วย ไม่ใช่แบบว่าเหมือนแบบว่าเขามาสปอนเซอร์แล้วแบบไม่ได้ใช้จริงอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ใช่
ก็คือหลังจากนี้สปอนเซอร์ไม่ต้องเข้าได้เลย
ก๊อฟตั้งไว้เท่าไหร่ อ่ะก๊อฟ
คือมันบานปลายมากครับบ้านจริงๆก็เลยบางอย่างก็ต้องเป็นพี่ๆใจดีสปอนเซอร์ จริง ๆ ก็ยังมีอีกนะครับที่แบบ
อยากเข้าได้
ที่อยากเข้ามาก็เชิญนะครับผม
เอามีอีกเหรอ
จริงๆเราตั้งเป้าไว้เท่าไหร่ก้อนกลมๆก่อนหน้านี้
ตั้งเป้า
ตั้งเป้าว่าต้อง
ที่สร้างบ้านนี้ใช่ป่ะ
กี่บาท
จริง ๆ ตั้งตอนแรกสุดคือ8 ล้านครับ
เออ
ใช่
20
คูณสองขึ้นมาอีกอะ
โอ้
ใช่ใช่ตอนแรกมันเริ่มมันขึ้นมาเรื่อยๆเหมือนแบบพอ8แล้วก็เป็น10ใช่ป่ะพอ10แล้วแบบเฮ้ยบ้านที่เขาดีไซน์มาเนี่ยราคา estimate แล้ว10 ล้าน เราก็แบบเฮ้ยโอเคก็ดูโอเคนะ แต่พอเราเริ่มเพิ่มนู่นเพิ่มนี่ ตรงนี้ตรงนั้นเพิ่มขึ้นอะไรเงี้ย cost มันก็กระดึบกระดึบขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ยจากบางอย่างขึ้นมาเป็น200,000ไอ้ฝั่งนี้ขึ้นมา300,000มันก็บวก top up ไปเรื่อยๆจนมา
ไม่แต่ detail บ้านเราเยอะไงแต่เราก็ไม่ยอมตัด
ใช่เพราะว่า จะเป็นบ้านที่สวยที่สุดในประเทศไทยครับ โอ้โห
จริงไหมเนี่ย
อ้อ
คือเรากล่าวว่าบ้านหลังเนี้ยคือเป็นหลัง
คือผู้ออกแบบเขาเอาไปประกวดนะครับ ส่งประกวดที่ต่างประเทศเป็นในหมวดหมู่ที่เรียกว่า
อ้อ
Future House ใช่ ก็คิดว่าน่าจะเป็นบ้านที่สวยอยู่
มันมันตามมาด้วยความล้ำสมัยใช่ไหมล้ำสมัยไหมเราด้วยความเป็นเรา
อาจ ก็ล้ำนิดนึงอะครับ คือตอนนี้ทำ smart home อยู่ด้วยถ้าอยากทำเป็น
อ่า
smart home ทั้งบ้าน แล้วก็บ้านที่มี สะพานบันไดคาดแล้วเป็นกระจกใส มันยังไม่ค่อยเห็นในไทยอะครับ มันจะเป็นโค้ง มองจากข้างบนมันจะเป็นเลข8 infinity ครับ
เอาจริงๆบ้านนี้จะเปิดให้คนเข้าชมเมื่อไหร่
โทษนะคะอันนี้เป็นบ้าน
อันนี้เป็นห้างครับไม่ได้สร้างบ้าน
อันนี้
ว่าจะเปิดให้คนเข้าชม
เป็นบ้านหรือจะเปิดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวฮะ
ก็เรียกว่าถ้ามีรายการอยากจะเข้าหลังจากบ้านเสร็จก็เข้าได้เลยครับ ก็เดี๋ยวมีค่าเข้านิดหน่อย
อ๋อ
ก็มาสมทบทุน
อ่า
เออ
สมทบทุนที่เสียไป
อ้อ
อ่า
สไลเดอร์ยังมีอยู่สไลเดอร์ยังมีอยู่ใช่ไหม
ครับผมหลอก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  สไลเดอร์ตีกับผู้รับตีกับผู้ออกแบบเขาไม่ให้
อ๋อ
เขาบอกว่าเดี๋ยวก็ไม่ได้ใช้หรอก จริง ๆใช้สไลด์แค่2
อ้อ
ปีอะไรเงี้ย
อะไรสองที
ใช่เราก็เลยแบบเขาก็เลยเปลี่ยนสไลเดอร์เราเป็นทางเดินแบบเหมือนบันไดวนรอบบ้าน เหมือนห้างที่จอดรถห้างครับวนขึ้นอย่างเงี้ยอะไรเงี้ยครับ
แล้วไม่งั้นพี่ถาม
พี่ก๊อฟอันนี้บ้านเราอยู่กี่คนฮะ
คนเดียวครับคนเดียว
คนเดียว
คนเดียว
กับหมาอีกคน
ไม่ถามแล้วเทคนิคที่เราต้องใส่เข้าไปเทคโนโลยีอะไรเงี้ยมันเยอะไหมอะเพราะขนาดคอนโดมันยังเยอะเลย
อ่าฮะ
แล้วบ้านมันต้องมียังไงบ้าง
คือก็ประมาณว่าแบบ เออไม่น่าทำบ้านเลยเนาะ <laughs> พอตอนไม่พอตอนมาทำแล้วอะเพราะว่าคอนโดก็เหนื่อยแล้วใช่ป่ะออกแบบ smart home นั่นนู่นนี่พอมาบ้านเสร็จ smart home ทั้งหลังผ้าม่านอีก มันคูณแบบคูณ4คูณ5ครับเออก็เยอะมากเลย
อ่า
ตอนนี้ถึงขั้นลงไปเรื่องสีต้องรู้เรื่องสีเอง ต้องรู้เรื่องเคลวินแสงอะ
อ่า
ว่ามันต้องเลือกสีไฟแบบประมาณไหนอะไรเงี้ยเยอะมากไปหมดเลย ตอนนี้มึนงง
อันนี้มัน
ห้องพูลวิลล่า
โอ้
พูลวิลล่า
วิลล่าด้วย
มันเป็น code name เฉยๆเพราะว่ามันเป็นห้องนั่งเล่นที่เวลาเพื่อนมาจอยกันแล้วมันจะเหมือนพูลวิลล่าเพราะว่ามันจะเป็น
อ๋อ
เห็นสระ
กระจกครึ่งวงกลมอะครับ
อ่า
แล้วก็มองออกไปเป็นสระมีต้นปาล์มตรงกลางอะไรเงี้ยก็เลยเรียกมัน code name ว่าพูลวิลล่าเพราะว่ามันเปิดมาแล้วเป็น pool เลยเป็นสระว่ายน้ำแล้วก็ห้อยขาได้นั่งห้อยขาอะไรเงี้ยก็เลยตั้งชื่อมันว่าพูลวิลล่าเพื่อผู้รับเหมาจะได้รู้ว่าโอเคห้องนี้เรียกว่าพูลวิลล่านะเวลาเราทำอะไรก็ทำในห้องนี้ชักโครกห้องพูลวิลล่าคืออันนี้นะอะไรเงี้ยครับ
อยากรู้ตอนผู้รับเหมาเจอบีฟงานเราเขารู้สึกยังไงเขาทำหน้ายังไงบ้าง
ก็ไม่ทำหน้าไงเขาคือกอล์ฟอะค่อนข้างเป็นคนที่ รู้เรื่องว่าอยากได้อะไรชัดเจนมากๆอะไรเงี้ยเหมือนแบบทางผู้ออกแบบก็จะบอกว่า ดีกว่า บางคนที่แบบไม่รู้แล้วแบบบอกไม่ได้ว่าอยากได้อะไร
เออ
มันก็จะทำให้แบบเปลี่ยนไปเรื่อยอะไรเงี้ยแต่กอล์ฟอะเป็นคนที่รู้แล้วว่าอยากได้อะไรแล้วฟันธงเลยเอาแบบนี้
อ่า
แต่ปัญหาก็จะมีตรงที่แบบถ้าเห็นอย่างอื่นแล้วชอบก็อาจจะเปลี่ยนใจแค่นั้นแหละ
พี่ถามคำเดียวที่บ้านน่ะครอบครัวพ่อป้ามาเขามีห้ามบ้างมั้ย
ไม่ห้ามไม่ห้ามครับไม่ได้ห้ามอะไร
อันนี้ป้ามารู้เรื่องงบไหมพี่ก๊อฟเขา
ไม่แต่ก๊อฟ
อะไรนะ
รู้เรื่องงบไหมว่าบ้านเราราคาเพิ่มไป2 เท่า
ก็เนี่ยครับทำงานใช้หนี้ครับ
มันเด้งไปถึง20 ล้านไหม
จริงๆถ้ารวมที่ดินอ่ะถึงถ้ารวมที่ดินถึง
ไม่แต่ก๊อฟเคยคิดที่จะยั้งตัวเองไหมอะว่าแบบเบรกตัวเองว่าแบบเอ๊ะ
อะไรนะ เบรกมีเบรกมีเบรกแต่ว่าอย่างเช่นอันนี้นะสมมติว่าในแบบทำห้องน้ำมาอยู่ชั้นสองห้องนอนอยู่ข้างบนแล้วประสบการณ์เราคือเวลาเดินมาเข้าห้องน้ำตอนกลางคืนลงมาชั้นหนึ่งอ่ะตื่นแล้วไม่อยากนอน แล้วพอแบบมันห้องน้ำมาชั้นสองเราก็เลยบอกผู้คนออกแบบว่างั้นขอห้องน้ำไปไว้ชั้นสามได้ไหมพอไปไว้ชั้นสามเสร็จชั้นสามคือเอ้ยชั้นสองครึ่งขึ้นไปชั้นสองครึ่งคือห้องนอนเรา พอไปอยู่ข้างบนชั้นสองครึ่งแล้วกลายเป็นว่า มันเพิ่มพื้นที่ขึ้นเนี่ยกลายเป็นว่าเพิ่มมาอีกประมาณแบบ ขึ้นมาอีกอะเออขึ้น
มันก็ขึ้นมาตามยกระดับ
ไม่แปลว่าสิ่งที่เราคิดว่ามันจะช่วยลดแต่มันกลับเพิ่ม
มีลดบ้างเพิ่มบ้างถูถ่ายกันไปนะแต่ว่าเราอยู่ยาวไงระยะยาวเราก็แบบทำให้มันดีไปเลยอะไรเงี้ย
ตอนนี้มันบานไปเท่าไหร่หรอเคย
นอกจากมัน
มาตรฐาน
จริงๆตอนแรกบอกคนออกแบบไปว่าผมขอแบบบ้านที่ประมาณ8 ล้านนะครับอะไรเงี้ย
อัน นี้8 ชั้นเหรอ โทษทีโทษทีบ้านมีกี่ชั้นครับบ้านมีกี่ชั้น
สองชั้นครึ่งสองชั้นครึ่งมีลิฟต์มีลิฟต์
มีลิฟต์มามีลิฟต์มา
ว้า
มีลิฟต์ด้วยเหรอ
ก๊อฟ
มีทำไม
อะไรนะกี่ชั้นนะ
เผื่ออายุไงอายุเยอะ
เดี๋ยวนะแป๊บนึงกี่ชั้นนะ
สองชั้นครึ่ง
สองชั้นครึ่งมีลิฟต์
ครับมีลิฟต์ไม่
มันไม่ลิฟต์
คือบันไดก็ไม่ใช่บันไดปกติที่แบบเดินขึ้นอย่างนี้แล้วเดินขึ้นอย่างนี้
เป็นบันไดเลื่อน
บันไดวน
เออ
มันเป็นบันไดวนแล้วเวลาเดินมันไกลมาก
เออ
ไงก็ไม่ต้องทำบันได
เผื่ออายุเยอะเผื่ออายุเยอะ
แล้วไอ้บันไดเรืองแสงนั่นน่ะมันใช้งานได้จริงปะ
มันเป็นบันไดจริงไม่เรืองแสง
ไอ้นั่นแหละไอ้บันไดนั่นแหละมันใช้งานได้จริงไหม
ใช้งานจริงมันเป็นบันไดที่เดินขึ้นชั้นสองชั้นสองอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะเป็นบันไดที่ผ่านแล้วมีกระจกใสสองข้างอะครับก็เฉย
เออ
เราต้องเลือก
พี่ย้อนกลับไปจุดเดิมนะ inspiration บ้านหลังนี้มันมาจากไหน
ๆครับ
หมายถึงว่าที่เราอยาก ให้มันล้ำยุคขนาดนี้เป็นอวกาศ
บ้านมันก็ไม่ถึงกับอวกาศมันมีความ minimal homey บวก futuristic นิดหน่อย
อ่ะตั้งชื่อตั้งชื่อตั้งชื่อ
มินิมอลจริงเหรอ
มินิมอลตรงไหนก่อน
ตั้งชื่อเลย
cozy cozy
มินิมอล
ใครบอกใครบอกแก
มินิมอลกี่โมง
เห็นรูปแล้วไม่
มินิมอลกี่โมง
ไม่มินิมอลเหรอ
ใครบอกเรื่องนี้มินิมอลเนี่ย
มี
อ๋อมินิมอลคือบ้านหมา
มี medium มอลได้ปะ
ไม่ medium
บ้าน
มันไม่ถึงขั้น
ด้วย
ไม่
maximal นะ
กูว่ามินิมอลคือบ้านหมา แน่นอน
ไม่ medium ตั้งแต่บันไดวนแล้วค่ะลูก
เอองงแล้วคำถามคืออะไรนะ
วางคอนเซปต์ว่าแบบ
เออ
อ๋อ
โดยรวมโดยรวม
ให้โจทย์คนออกแบบบ้านไปว่าชื่อว่า PlayStation เอาความสนุก PlayStation ความสนุกผสมกับ Staycation
เออ
ก็จะมีพูลวิลล่าอยู่อะไรเงี้ยให้มันแบบ
อันเนี้ยเหมาะ
รู้สึกเหมือนเราไม่ได้มา Staycation แล้วก็มันสนุกด้วยอยู่บ้านนี้ต้องสนุก
ไม่งั้นพี่ถามเลยถ้าคนจะมาใช้ชีวิตร่วมเราในบ้านหลังเนี้ย
จ่ายเงินค่าเข้า
โอ้
ไม่ถึงหมายถึงคนที่จะมาอยู่
คนที่จะมาร่วมชีวิตกับ
ใน
ร่วมใช้ชีวิต
เราอ่ะ
อนาคต
อนาคตกับเราอ่ะคิดว่าเขาจะยังไงกับบ้านเรา
ครับ
จะอยู่ได้ไหม
บ้าง เออ
เขาจะตื่นตาตื่นใจไหมหรือมันมีโปรโมชั่นอะไรพิเศษพี่ก๊อฟ
ก็คือบ้านมันก็สวยติดต้นๆของประเทศนะครับก็ไม่รู้ถ้าไม่อยากอยู่ก็ไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะ
อันนี้โปรโมทตัวเองหรือว่าไงเนี่ย
ขายสุดๆ
คือขายอะไร
ไปไหนไปไหน
ไปไหนต้องก่อน
เดี๋ยวนะ
เอา
สวิต
ก่อน
มาก่อน
เดี๋ยวนะนี่คือขายอะไรนี่ขายอะไร
ครับ
ขายบ้านหรือขายตัว
อะไรนะ
ขายบ้านหรือขายตัว
ขายตัวเอง
โปรโมท
โปรโมทตัวเอง
ไม่ใช่ไม่ใช่ขายบ้านขายบ้านหลอกหลอกหลอก
บ้านหลังนี้คือวางแผนยาวคือเราอยากจะอยู่ยาวๆสร้างครอบครัวที่นี่มีห้อง
ก็ อยากให้เป็นอย่างนั้นครับแต่ในจากประวัติการแล้วก็ย้ายมาหลายที่เหมือนกัน
อ๋อก็เลยไม่กล้ารับปาก
ครับแต่ก็พยายามจะไม่ย้ายแล้วเพราะว่าเราตั้งใจทำมันมากๆแล้วมันทำนานไง
เออ
อ่ะ
ไม่อยากปวดหัวกับการสร้างบ้านใหม่แล้ว
ไม่งั้น พี่ถามเลยนี่คือเรือนหอใช่ไหมในส่วนตัวของกอล์ฟเองอ่ะ
ฮะ ก็ได้นะก็เป็นก็ได้นะ
ทำไมเสียงเป็นอย่างนี้
เออใช่
จัดแรกหน่อย
อ่ะสมมติว่าเราสามารถใช้คำว่า
ใช่ครับผม
เนี่ยคือเรือนหอของก๊อฟได้เลย
ก็คิดว่าเป็นบ้านที่อยู่ในอนาคตยาวๆครับใช่
อ่า
บ้านปลายบ้านปลาย
ไปไหนอยู่ก่อน
แสดงว่ามันก็ต้องมีห้องลูกห้องอะไรเตรียมไว้เหมือนกันในอนาคต
จริงๆมีห้องสปา ที่บอกว่าเดี๋ยวค่อยปรับเป็นห้องลูกแล้วกัน
อ๋อ
ตอนนี้ยังไม่มีลูกไงเป็นห้องสปาไปก่อนแล้วเดี๋ยวพอลูกมาค่อยพับเตียงนวดเก็บหมอนวดไปอะไรอย่างงี้
ไปสปาไปก่อน อ่า
ไม่แปลว่าจริงๆก็มีวางแผนไว้ว่า
เออ มีวางแผนไว้ใช่ใช่ครับ
ถ้า ว่าถ้าเรามีครอบครัวจะวางแผน
ก็จริงๆไอ้โซฟาที่เป็นหลุมอ่ะ ที่มัน sunken sofa ลงไปอ่ะจริงๆแล้วมันสามารถปรับเป็นเขาเรียกว่าอะไรหลุมที่ให้เด็กคอกเด็กได้ในอนาคต
คอกเด็กลูก คอกเด็กได้
ใช่พอดีไปบ้านเพื่อนแล้วเพื่อนแต่งงานมีลูกแล้วไงแล้วเขาก็จะต้องตีคอกขึ้นมาเป็นโซฟาใช่ป่ะให้ลูกอะไรเงี้ย เขาเรียกคอกป่ะ
ใช่ก็
อ่า เข้าเด็กเข้าเด็กเข้า
ชอบเด็ก
โอเคคอกเด็กคอกเด็ก
เด็ก
เราก็เลยคิดว่าอ๋อนี่ไงไอโซฟาจมของเราอ่ะเออเป็นคอกเด็กได้เอออะไรอย่างงี้
อ่า คิดเผื่อมาแล้ว
นี่วางแผนนะ
เออ
คิดเผื่อมาแล้วแล้วก็ตรงโต๊ะอ่ะมันยกขึ้นมาไฮดรอลิกยกอย่างงี้ค่ะ เป็นโต๊ะนั่งบนโซฟาได้ถ้าลูกเสียงดังก็เก็บไว้ใต้โต๊ะปิดไม่ใช่เหรอ
อ๋อ เฮ้ย
เออดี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 เขาคิดดีเขาคิดดี
อะไรวะ
อ่ะแปลว่า
Multi-function
เออฟังก์ชัน
เออ
ไม่ใช่แปลว่าจริงๆก็คือวางแผนอนาคตไว้บ้างกับบ้านหลัง
ครับ ใช่ก็คิดว่าวางแผนอนาคตไว้บ้างครับ
อ่ะเงี้ยเขาหาแม่ของลูกหรือยัง
แล้วตอนนี้หาแม่ของลูกได้ยัง
หาแม่ของลูกอะครับ
ยัง
หาแม่ของลูกได้ยัง
เข้าคำถามอีกแล้ว
เออ
เออ
เรื่อยๆครับก็มีคุยบ้างอย่างนี้
เออ
ครับ
งานขอ
เราเป็นคนหล่ออยู่แล้วเฮ้ยนั่งก่อนนั่งก่อน
เรามันคนหลอกไม่ได้ไม่ได้
อ่ะแสดงว่าตอน
โอ้ยลิฟค้าง
ขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อนเอาลิฟต์ขึ้นมาก่อน
นี้มีคนแสดงว่าตอนนี้มีคนคุยแล้วเหรอ
ลิฟค้าง ไม่ก็คุยเรื่อยๆครับเรื่อยๆครับไม่รีบร้อนไม่รีบร้อนไม่รีบร้อน
ออกคุยเรื่อยๆด้วย
เออ
ก็คือมูฟออนแล้ว
ก็ move on ได้แล้วครับก็คิดว่า คือมัน อย่าไปพูดถึงเรื่องเก่าๆเนาะที่ผ่านมามันก็แบบ
อ่ะไม่ถาม ความรักที่ผ่านมามันทำให้เราได้เรียนรู้อะไรบ้าง
คือต้องบอกก่อนว่าก็อยากให้พยายามให้ความรักทุกครั้งมันดีนะอยากให้มันดีเท่าที่จะทำได้แต่ว่า มันก็เราก็ไม่รู้อ่ะเพราะว่าการที่เราคบไปในความสัมพันธ์นั้นมันก็อาจจะมีอะไรที่เข้ากันไม่ได้โผล่มาเรื่อยๆหรืออะไรที่อาจจะเรื่องของปัจจัยต่างๆอะไรก็ตามที่มันอาจจะทำให้เราไปด้วยกันไม่ได้เงี้ยเราก็ต้องยอมรับมันแต่ว่าถ้ามันจูนได้มันก็ไปต่อได้ถ้าจูนไม่ได้ก็ไปต่อไม่ได้แค่นั้นเองอะไรเงี้ย
และตอนนี้ความมุมมองความรักมันเปลี่ยนไปไหมก๊อฟ
มุมมองความรักเปลี่ยนไปไหม ก็ เปลี่ยนไหมก็เรียกว่าเหมือนคนทั่วๆไปเนาะที่แบบเวลามีความรักแล้วมันไม่ได้ลงเอยด้วยดีเราก็เรียนรู้จากประสบการณ์ถ้ามันมีในอนาคตเราสามารถแก้ไขอะไรที่ในอนาคตได้แล้วเราเรียนรู้จากประสบการณ์เดิมมันก็ทำให้อาจจะดีขึ้นอะไรเงี้ย
อย่างที่ผ่านมามันเยียวยาตัวเองยังไงบ้างเพราะว่าเขาเป็นคนที่ถ้ามีความรักทุกครั้งเราก็จะจริงจังกับมันทุกครั้งไปตั้งเป้าอนาคต
อืม
มันต้องเยียวยาตัวเองหรือคุยกับตัวเองยังไง
จริงๆก็ เหมือนอย่างที่ผ่านมามันก็จบด้วยดีเนาะเราก็คุยแล้วก็เคลียร์กันอะไรเงี้ยแล้วก็ทุกอย่างมันก็โอเคเพราะก๊อฟมองว่า ใน relationship ก๊อฟที่ผ่านมาทั้งหมดอ่ะมันก็มีทั้งเป็นเพื่อนกันได้ บางคนก็แบบเหมือนกลางๆเนาะไม่ได้เป็นเพื่อนกันอะไรเงี้ยมันมีอยู่ที่จบยังไงอะไรเงี้ยแต่ก๊อฟก็พยายามอยากให้แบบ ครั้งเนี้ยที่ผ่านมารู้สึกว่า ความตั้งใจของก๊อฟคืออยากให้เฮ้ยเราจบกันด้วยแบบเป็นเพื่อนกันได้เป็นพี่น้องกันได้แล้วทุกวันนี้ก็ยังเป็นพี่น้องกันได้ก็คือแบบเขามีอะไรเราก็ยังคอยช่วยเหลือได้ในประเทศไทยพี่แจงผู้จัดการก๊อฟเองก็คอยดูแลช่วยเรื่องงาน support อะไรอย่างเงี้ยครับ
มันมีท้อไหมพอทุกครั้งอ่ะเรารักใครเราจะจริงจังอ่ะมองอนาคตตลอดแต่ว่าพอทุกครั้งมันไม่ได้เป็นอย่างที่
เฮ้ย คอนเทนต์เพลงใหม่
โอ้ยคอนเทนต์เพลงใหม่
โอ้
อ่ะเขาเพลงเขาเหรอ
เอาโยงไปเพลงใหม่แล้วเหรอ
อ่ะ
แป๊บนึง
โปรโมทเพลงอีกแล้วเหรอ
เธอมันแน่
ยัง
อย่าเพิ่งโปรโมทเพลงโปรโมทนี่ก่อน
ไปเรื่องเพลงแล้วเร็วจ้ะ
ว่าหมายถึงว่าท้อไหม
บอกว่า เพราะว่าในทุกครั้งเราจริงจังแต่มัน
ถามตัวเองไหมว่าทำไมไม่ค่อยสมหวัง
อุ้ย
ถามตัวเองเลยอ่ะ
ก็
ไม่เอาอ่ะเลย
ไม่จริงๆเราไม่เรียกว่าไม่สมหวังเพราะมันก็สมหวังนะแต่ว่าอาจจะด้วย เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ปัจจัยหลายอย่างอ่ะ
เอาตรงนี้ตัดออก
เออก็อาจจะเป็นที่ ตัวบุคคลด้วยอ่ะเรากับเขามันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่ไม่คลิกกันหรือไปกันไม่ได้พอได้เรียนรู้กันมากขึ้นแล้วอะไรเงี้ยครับ แล้วก็อาจจะเป็น ปัจจัยอื่นๆด้วยอะไรเงี้ยครับก็ไม่ได้รู้สึกว่าท้อ แต่รู้สึกว่าโอเคเอาประสบการณ์ความรักที่ผ่านมา มาปรับปรุงในความรักครั้งต่อไป ในระหว่างทางที่เราเรียนรู้อ่ะมันอาจจะมีข้อดีที่ทำให้เราเอามาใช้ได้กับในความรักครั้งต่อไปก็ได้อะไรเงี้ย
สเปคเราเปลี่ยนไหม
แต่อย่างหลายคนบอก
ฮะ
สเปคเปลี่ยนไหม
เปลี่ยนไหม
เปลี่ยนไหมสเปค
ถามว่าเปลี่ยนไหมเรียกว่า ไม่ได้ fix ละกันว่าสมัยเด็กๆว่าจะต้องลูกครึ่งจะต้องแบบฝรั่งหรืออะไรอย่างเงี้ยคือตอนนี้คือก็มองว่าแค่ถ้าเป็นคนที่พอด้วยความที่โตขึ้นเนาะ มันเรียกว่าความสบายใจมากกว่า ถ้าอยู่ด้วยแล้วมันสบายใจแล้วคุยแล้วมันแบบโอเคก็ว่ามันก็แบบมันไม่จำเป็นต้องอยู่แค่ที่สเปคเราอะบางทีสเปคเราไม่ได้สามารถเลือกได้100%ในสิ่งที่เราต้องการเนาะบางคนสเปคเรารู้สึกเฮ้ย100%แต่พอคบกันจริงๆแล้วมันอาจจะไม่ได้100%ก็ได้อะไรเงี้ย
อย่าง
ไม่
แล้วคน
ตอนนี้เปิด
พี่ถามพี่อะไรก่อน
ที่คุยอยู่นี่อยู่ในวงการ
100%เลยไหมหรือว่า หรือไม่ร้อยเออ
OpenShift อ่ะ
อ๋ออาจจะไม่
เปิดไหมเปิด 100%เลยไหมตอนเนี้ย
ไม่ได้ไม่ได้
เดี๋ยวล้มนะ เปิดเนอะ
เปิดไหมเปิด100%ไหมหรือว่ายังแบบยังไม่ไว้ก่อนหรืออะไรไง
อะไรนะ เปิด100%ไหมก็ปกตินะ
ไม่งั้นพี่ถามอีกเรื่องหนึ่งกับคุณโฟล่ะ
โฟ
เออเนี่ย
มันจริงหรือมันจิ้น
ไอโฟ
มันจริงโอ้ย
ไม่อะ
คุณ
คุณอ๋อคุณโฟอ๋อคุณโฟ
แป๊บนึงโฟ ไม่เพราะว่า
ด่ากัน มันจริงหรือ
ก่อนหน้าเนี้ยมันมีดราม่า
มันจิ้นจนจริงหรือว่ายังไง
กับโฟเนี่ย
ว่าเขามีส่วนร่วมใน
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรเลยคือก๊อฟกับโฟทำคอนเทนต์กันด้วยกันอยู่แล้วปกติแบบปกติอยู่แล้วแต่มันเป็นดราม่าเพราะว่ามันเกิดจากเรื่องที่ผ่านมาเนาะมีการโพสต์มีอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เคลียร์กันแล้วแล้วก็ไม่มีอะไร
แต่หลายๆคนก็ลุ้นไงเขาก็แบบผีผลัก
โอ้ยลุ้นไม่ต้องลุ้นนะครับไม่ต้องลุ้นแต่ถ้าอยากจิ้นอ่ะถ้าอยากจิ้นก็จ้างได้
ดับฝันเลยเหรอ
อ๋อ
จ้างได้
แต่ว่าไม่ต้องลุ้น
ตกลงแต่
จะบอกว่า
แต่ไม่ได้
พูดจริง
อยู่ที่กำลังเงิน
ไม่ต้องลุ้น
อยู่ที่กำลังเงิน
ไม่จริงๆคุณโฟเขามาถาม
ขับเคลื่อนด้วยเงินเพราะว่าบ้าน
จริงๆคุณโฟเขามาถามมาด้วยความที่เขาโดนโยงเข้าไปกับเรื่องนั้นเกิดขึ้นเขา
ไม่ แต่ก๊อฟส่งไปขอโทษโฟแล้วบอกเฮ้ยขอโทษนะเว้ยไม่ได้ตั้งใจให้เกิดเรื่องอะไรแบบนี้อะไรเงี้ย
เขาไม่มีส่วนกลับมาใช่ไหม
มันก็มันไม่สวนไม่สวนไม่สวน
อ่ะเพื่อนกับ
อีก๊อฟ
ไม่เพื่อนตอบกลับมาว่ายังไง
เพื่อนบอกไม่เป็นไรก็แค่ออกไปเพื่อนก็บอกว่าก็ออกไปเคลียร์คุยให้มันจบๆอะไรอย่างงี้อะไรเงี้ยครับ
พี่ถามจริงหลายคนลุ้นเรามองยังไงบ้างกับคำที่หลายคนลุ้นคนเชียร์ ก็โฟ
มันจะหันหน้าหันไปหันมาแล้วมาเจอกันแล้วแบบ
อ้าว
ผีผลักผีผลักผีผลัก
35อ่ะ 35
ผีผลักผีผลัก
ล้มลง
มันเรียกว่าไงอะ
มันอยู่ใน YouTube นะถ้าพูดได้ดีนะถ้าใส่หัวบอกไม่เอาเนี่ย
อะไรนะ
อยู่ใน YouTube นะ
กับโฟอ่ะมันอยู่ใน YouTube นะว่ายังไง
เดี๋ยว
โดนนะ
ถ้าวันหนึ่ง
อ๋อไม่ครับไม่ครับ เพื่อนให้มันเป็นเพื่อนบ้าง
เออ อ่ะโอเค
อ่ะสุดท้ายฝากงาน
แต่จะจ้างได้ครับไม่ว่า
อ่า
ฝากงานให้เขางานนี่ถึงวันไหนถึงวันไหน
ฝากงานเนี่ย
งานเนี้ย
เออ summer เนี่ย
22 ถึง 27
Summer Fest
Central Fest by Legacy นะครับ มีตั้งแต่วันที่
22 27 22
22
22
ถึง 27
คัดมีตั้งแต่วันที่ 22 ถึง 27 นะครับ มาเที่ยวเล่นกันได้นะครับผมทุกคน
เซ็นทรัล at เซ็นทรัลเวิลด์
เพลงเพราะมากเพลงเพราะมาก
เซ็นทรัล at เซ็นทรัลเวิลด์
ใช่เพลงเพราะมากอยู่ไกลขนาดนี้ยังได้ยินเลย
เพลงเพราะมากใช่
<coughs> เจ็บคอแล้วเนี่ย
เอออ่ะไป
ครับ
อ่ะ
เรียบร้อย
โอ๊ยลงลิฟต์ก่อนเลย
นี่ก็ลงลิฟต์จังเลยขยันลงจังเลย
insert ก่อน
ก็ไปไหนต่อไหมอ่ะไปไหนต่อไหมอ่ะ
ไปข้างหน้า
ไม่พี่ฝากแกะเทปให้พี่หน่อย
อ่ะก๊อฟก๊อฟ
ยาวเหรอ
ก๊อฟ
ก๊อฟพี่อัพลูกก๊อฟก๊อฟ
คนที่คุยนี่อยู่ในวงการไหมคะ
ก๊อฟก๊อฟ
ฮะ
ก๊อฟก๊อฟมากล้อง
คนที่คุยอยู่ในวงการไหม
เรื่อยๆครับผมเรื่อยๆครับ
ก๊อฟก๊อฟมากล้องพี่อัพก่อนลูกมองนี่ก่อนก๊อฟมองถ่ายรูปภาพนิ่ง
เดี๋ยวพี่หน่อยแต่ก็ไม่รอ